เนี่ยตำแหน่งและขนาดเนี่ยก็มีผลต่อการตัดสินใจในการรักษาเหมือนกัน ถ้ามีหลายๆตำแหน่งและอยู่ใกล้อวัยวะที่สำคัญอันตราย
อืม
ก็อาจจะเลือกใช้วิธีรักษาวิธีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ อาจจะเป็นการ ให้ สารบางอย่างไปอุดกั้นหลอดเลือด
ค่ะ
ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นการอย่างนี้มีวิธีสมัยใหม่ก็คือคนที่ผ่าตัดไม่ได้ ก็เป็นการให้คลื่นความถี่สูงความร้อนเนี่ยไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่วิธีพวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้ 100%
อืม
นะครับ ก็โอกาสที่ จะมา กลายหรือว่ามะเร็งกำเริบใหม่ก็มี
ค่ะ
นะครับ ดีที่สุดคือ ในแง่ของการรักษานะคือเจอก้อนเล็กๆ แล้วผ่าตัดเอาออกอันนั้นคือดีที่สุด
อืม เจอต้นตอแล้วก็ออกไปเลยค่ะ
ยังเป็นมาตรฐาน แต่ว่าก้อนต้องเล็ก
ค่ะ
แต่ถ้าก้อนใหญ่โอกาส รักษาหายมันก็ยากขึ้นยากขึ้นตามลำดับ
ยาก ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของมะเร็งแล้วเนี่ยคะไม่ว่าเป็นกับส่วนไหนคนมักจะกลัวนะคะ
ครับ
คุณหมอคิดว่า กำลังใจของผู้ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยฮะ
ค่ะ
ต้องมาก่อนเลย เพราะว่าลองสังเกตดู ถ้าคนเป็นมะเร็งสองคนเนี่ยครับอาการมันเหมือนกันคล้ายๆกันนะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งทรุดเร็วพุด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 เลยไม่กี่เดือนก็เสียชีวิต
อืม ค่ะ
อีกคนอาจจะอยู่ได้เป็นปีๆเลย
อืม
นะครับ เรื่องกำลังใจนี้ มา ยังอาจจะยังไม่ถึงขั้นมีวิจัยอะไรที่มันเป็นหลักฐานแน่นอนนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งคือคนที่
ค่ะ
มีกำลังใจดีจิตใจดี
ค่ะ
อาจจะมีการทำสมาธินั่งสมาธิสวดมนต์หรือว่ารับประทานอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
ดูแลสุขภาพให้ดีทานผักผลไม้ให้เยอะพยายามเลี่ยงพวกอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยพบว่ากลุ่มคนที่ดูแลกลุ่มนี้
ค่ะ
โอกาสที่จะ
อายุยืนขึ้น
อายุ มีชีวิตรอดจากมะเร็งเนี่ยก็ยืนมากขึ้น
ต่ออายุได้
แล้วก็
ค่ะ
อาการผลแทรกซ้อนจากการรักษาผลข้างเคียง หรือว่าการเจ็บป่วย ก็จะดีกว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังใจไม่ดีหรือว่า
ค่ะ
ไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
นะครับ อันนี้ค่อนข้างเห็นผลชัดเจนนะครับ
แล้วเราจะมีวิธีตรวจสอบตัวเองยังไงว่าเอ๊ะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของโรคนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ประเด็นแรกเลยก็คือหนึ่งถ้า มีประวัติในครอบครัวก่อน ส่วนใหญ่เราก็จะ ขอประวัติในครอบครัวด้วย
อ่ะค่ะ
ถ้ามีใครเป็นพาหะไวรัสบีนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็อาจจะไปตรวจ หรือจะไม่เป็นก็ตามเนี่ย ถ้าเรา มีความเสี่ยง เพราะว่าสมมติบางคนมีคู่นอนหลายคู่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองก็เสี่ยงแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ตับอักเสบบีอย่างเดียวอาจจะมี HIV อะไรต่างๆด้วยนะครับหนึ่งเราก็ดูว่าการตรวจสุขภาพ
อืม ค่ะ
นะครับ สมมติเราตรวจประจำปีเราก็ดูที่เรามีความเสี่ยงไหมถ้าเรามีหรือเราอยากจะตรวจเราก็ เจาะเลือด
อืมค่ะ
นะครับหาว่าเชื้อไวรัสบี อาจจะหาสารบ่งชี้มะเร็งหรืออัลตราซาวด์ก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับ สำหรับคนทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ ถ้าบางคนมีประวัติในครอบครัวมีเป็นมะเร็งหลายคนอาจจะไม่ใช่มะเร็งตับอย่างเดียว อาจจะมีมะเร็งลำไส้มะเร็งนู่นมะเร็งนี้หลายอย่าง
ค่ะ
ความเสี่ยงเราก็จะมีด้วย นะฮะ
แล้วอย่างคนใกล้ชิดเนี่ยจะสามารถดูแลผู้ป่วยยังไง
ก็สมมุติถ้าเรามีคนในครอบครัวนะครับมีเป็นมะเร็งและ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรื่องกำลังใจอย่างเดียวเลย
ค่ะ
แล้วก็เรื่อง ช่วยกันดูแลสุขภาพหาอาหาร ที่มีประโยชน์นะครับพยายามเลี่ยงเนื้อสัตว์
ค่ะ
ให้มากที่สุด นะครับอาจจะมีกินเนื้อปลาเนื้อไก่บ้างแต่เนื้อหนักๆสัตว์ใหญ่เนื้อหมูเนื้อวัวอะไรเงี้ยนะครับหรือสัตว์อื่นก็พยายามเลี่ยง
อืม ค่ะ ค่ะ
เน้นผักผลไม้
ค่ะ
นะครับผลไม้รสเปรี้ยวรสฝาดนะครับแล้วก็ผักใบเขียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะดีกว่าวิตามินซีสูงในพวกฝรั่งพวกส้มนี่ก็จะดี
ค่ะ
นะครับแอปเปิลอะไรเงี้ยก็จะมีประโยชน์มากกว่า
พวกวิตามินซีสูงๆ
ใช่พวก
จะช่วย
ก็มันเป็นการเสริมสร้างแต่ไม่ได้ว่าจะช่วยให้มะเร็งมันหายนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเป็นมะเร็งที่เยอะๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิเราให้มันโอเคให้มันพอแข็งแรงระดับที่ดีได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นน้อยๆเนี่ยโอกาสที่จะหายก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งร่วมกับ การวิธีรักษาของแพทย์นะครับคือผ่าตัดหายแล้วเราก็ดูแลสุขภาพไป
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าโรคนี้นะคะก็คือต้องควบคุมการกินอาหารนะคะของเฮาให้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็มีการเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะคะโรคนี้ก็อาจสิบ่เกิดขึ้นกับเฮาก็ได้นะคะ ต้องรบกวนถามคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะคุณหมอแต่ยังไม่ได้เจอโรคนะคะกลุ่มเสี่ยงจะมีการดูแลแล้วก็กินอาหารยังไงคะ
ครับ ครับสมมุติถ้าเราเสี่ยงนะสมมุติหนึ่งถ้าเรามีเชื้อไวรัส B
ค่ะ
ในร่างกายเนี่ย พยายามไม่กินเลยพวก ถั่วลิสงบด หรือไม่ว่าพืชตระกูลถั่วที่เก่าเก็บค้างทั้งหลายแหล่นะครับรวมทั้งพริก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารหมักดอง แอลกอฮอล์เหล้าเบียร์บุหรี่
อืม
เนี่ยต้องเลิกเลยพูดง่ายๆต้องพยายามห่างไกลซะ
อืมแต่พูดถึงจะไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงหรือว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงเองก็ต้องห่างๆค่ะ
นะครับ กลุ่มเสี่ยงนี้ยิ่งต้องห่างแต่ถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงห่างได้ก็ดี
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นป้องกันไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่ากลุ่มเสี่ยงเลยเนี่ยก็ต้องห่างเลยเพราะมัน
ป้องกัน ห่างเลย เลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่เพราะมันมีหลักฐานแน่นอนว่าไอ้พวกนี้มันกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งได้ง่ายมากขึ้นใช่ฮะ
ค่ะ แล้วเรื่องของการค่ารักษาพยาบาลนี่
ฮะ
ค่าใช้จ่ายสูงไหมคะ
โอ้มันของมันตามตัว
ค่ะ
ถ้า มีระบบประกันสุขภาพของรัฐเนี่ยก็คงเข้าไปชแนลเดิม
ค่ะ
นะครับก็คือรับบริการที่โรงพยาบาลของรัฐได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีหรืออยากออกค่ารักษาเองก็ พอสมควรเหมือนกันค่าใช้จ่ายสูง
อืมค่ะ
ไม่ว่ามะเร็งชนิดไหนนะครับถ้าเป็นแล้วเนี่ย
ค่ะ
การรักษาการผ่าตัดการให้รังสีรักษาการให้เคโมเนี่ย มันต้องพอระยะมันเยอะค่ารักษาค่อนข้างเยอะ
ค่ารักษาในแต่ละขั้นตอนนี้ก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ฮะทั้งขั้นตอนเยอะทั้งเงินที่ใช้ก็เยอะด้วย
ค่ะ
นะฮะ
เรียกว่าเยอะนะคะโรคนี้เยอะทุกอย่าง
เยอะทุกอย่าง
ทั้งขั้นตอนทั้งค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
ฮะ
คุณหมอ การตรวจรักษาวิธีการตรวจรักษานี่ต้องทำยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็การตรวจรักษานะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าระยะที่เราเป็น
ค่ะอย่างระยะแรก
นะครับ ระยะแรกถ้าเล็กๆก้อนไม่ใหญ่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รีบผ่าตัด
ผ่าตัดออกเลย
เอาออกไปเลย
ค่ะ
ส่วนแล้วก็ติดตามผลก็ส่วนใหญ่มักจะได้ผลดี
ค่ะ
แต่ถ้าก้อนใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าผ่าตัดไม่ได้อาจจะมีการ ฉีดสารเข้าไปที่เนื้อเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะฉีดสารบางอย่างที่ไปอุดตัน หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงให้เลือดไม่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งให้มันตาย
ค่ะ
หรือจะใช้พวกคลื่นความถี่เจาะไปตรงเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็ใช้ความร้อนฆ่าเซลล์มะเร็ง
ละลายไปเลย ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าขนาดระยะเวลาที่เจอนะครับตั้งแต่น้อยยันมาก
ค่ะ
นะฮะถ้าในบางเคสถ้ามันเยอะจริงๆเนี่ย แล้วจนมันลามไปที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้อง ไม่หายประคับประคองไปเรื่อยๆใช่
อืม ต้องให้กำลังใจกันอย่างเดียว ค่ะ แล้วอย่างถ้าเกิดเรา กลัวว่าเราจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเราสมมติดิฉันยังไม่เป็นดิฉันสามารถเข้าไปตรวจกับคุณหมอได้ยังไง
ฮะ ก็สามารถจริงๆแล้วถ้า สามารถรับบริการได้ก็คือไปตรวจสุขภาพประจำปีอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติแม้กระทั่งร่างกายเราแข็งแรงดีเราไม่มีสัญญาณเตือนอะไรนะครับ
ค่ะ
<coughs> เราก็อาจจะตรวจสุขภาพประจำปีโดยตรวจค่า การทำงานของตับ
ค่ะ
นะครับหรืออาจจะมีพวกสารบ่งชี้มะเร็ง นะครับร่วมด้วยกับอัลตราซาวด์นะครับถ้าตรวจมาแล้วปกติเราก็เบาใจแล้วว่าณปีนั้นๆเราไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะครับหรือบางคนอาจจะดูพวกไวรัสตับอักเสบบี
ค่ะ
ถ้าทุกอย่างปกติหมดนะครับเราก็อาจจะเว้นวรรคได้ครับอาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจทุกปี
ค่ะ
อาจจะเว้น2ปี3ปี นะครับถ้าเราไม่มีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มอาจจะปีที่4หรือ5เราก็ค่อยตรวจใหม่
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องตรวจทุกปี
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลย
ค่ะ
นะครับ
เมื่อ ดูฐานข้อมูลต่างๆแล้วทั้ง่
ใช
พันธุกรรมอะไรต่างๆ
ถ้าประวัติครอบครัว
สุ่มเสี่ยง
ก็น้อย
ค่ะ
แล้วก็เชื้อไวรัสเราก็ไม่มี
ค่ะ
นะครับไวรัสบีไม่มีแล้วก็อาหารการกินเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ
ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้หรือถ้าอยากตรวจก็อาจจะเริ่มต้นตรวจสักครั้งหนึ่งแล้วก็เว้น3ปี5 ปีแล้วค่อยซ้ำก็ได้
ค่ะ 4 ปีค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่เสี่ยง <coughs> อันนี้ต้องตรวจเป็นประจำนะ
ค่ะ แล้วอย่างมะเร็งตับนี้สามารถเกิดกับคนอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
<coughs> ก็ ถ้าคนที่เป็นไวรัสบีนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตัวเองมีเนี่ย สามารถเกิดได้ทุกช่วงอายุเลย
อืม
คนอายุ20กว่าเป็นมะเร็งตับเสียชีวิตก็มีมาแล้ว อายุ 20กว่า27
ค่ะ
28นี่แหละกำลังวัยทำงาน
อ๋ออันตรายนะคะ
30กว่า40ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับทุกช่วงอายุ คนที่เป็นไวรัสบีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่ในยุคปัจจุบันหรือในอนาคตเนี่ยคิดว่า สาเหตุของไวรัสบีคงน่าจะเริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะว่า เด็กทุกคนเกิดใหม่นะครับ นับตั้งแต่วันนี้เนี่ยย้อนหลังไปประมาณ 5-10 ปีให้หลังเนี่ยมักจะได้รับวัคซีน
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ของสาธารณสุขบ้านเรานะครับแล้วก็ทั่วโลกโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยก็ มันจะมีวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีตั้งแต่ภายในขวบปีแรกเนี่ยจะได้รับครบทุกคนและ3เข็ม
อืม ค่ะ
นะครับถ้าคนที่เกิดมาจากคุณแม่ที่ไม่มีเชื้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็โอกาสที่จะเจอก็จะน้อยลงเพราะเนื่องจากว่าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีจากวัคซีน
ค่ะ
นะแต่ถ้าคนอายุประมาณถ้าอยู่ในช่วงปัจจุบันนะอายุปัจจุบันอายุตั้งแต่30กว่าขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนตั้งแต่เด็กๆโอกาสที่จะได้รับวัคซีนอาจจะน้อยหน่อย
อืม
ในถ้าณช่วงปัจจุบันนะคนที่อายุ30อัพขึ้นไปเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องตรวจ หาค่าไวรัสตับอักเสบ หาเชื้อหาภูมิ
ค่ะ
นะครับถ้าบางคนไม่มีก็อาจจะฉีดวัคซีนป้องกันเพราะเดี๋ยวนี้มีวัคซีนป้องกัน นะครับแต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆที่เกิดมา10ปีให้หลังเนี่ยมักจะได้รับวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคน
โอกาสก็น้อยหน่อยใช่ไหมคะคุณหมอ
นะครับ น้อยลงใช่
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าคนเฒ่าคนแก่เฮานะคะก็ขยันไปตรวจสุขภาพกันแน่เนาะค่ะบ่ต้องอายคุณหมอดอกนะคุณหมอก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะก็สิได้ตรวจสุขภาพธรรมดาธรรมดาของเฮานี่แหละเนาะ อายเนี่ยเฮาสิหาโรคบ่พ้อนะคะพอไปพ้ออีกเทื่อนึงเฮาอาจสิอาการหนักแล้วฉะนั้นแล้วอย่าอายคุณหมอค่ะเบรกนี้เฮาก็พักกันซะก่อนนะคะช่วงหน้าเฮาก็ยังมาพูดคุยกับคุณหมอในเบรกสุดท้ายกับโรคมะเร็งตับค่ะ ก็เป็นเบรกสุดท้ายแล้วนะคะที่เฮาสิมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับนะคะจังไหนเฮาบ่ให้เป็นการเสียเวลาเฮาพูดคุยกับคุณหมอต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณหมอคะตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนตับนะคะ ผู้ใหญ่ กับผู้ใหญ่นี่
ฮะ
ที่เมืองไทยนี่เกิดขึ้นหรือยังคะ
ก็มีบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังน้อยอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือ การที่จะเปลี่ยนตับเลยนะครับเราก็ต้องรอได้รับบริจาคตับ
ค่ะ
จากผู้ที่เสียชีวิตก่อนนะครับก็ไม่ได้หาง่ายๆหายากมากๆเหมือนกับเปลี่ยนไตนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
คนที่อย่างเช่นคนที่เป็นไตวายรอเปลี่ยนไตเนี่ยก็ต้องรอ แต่ไตนี่ยังดีกว่าตับอยู่อย่างหนึ่งคือบางทีเนี่ยคนในครอบครัวเดียวกันให้กันได้เนื่องจากว่าไตมีสองข้าง
อืม ค่ะ
นะครับหายไปข้างหนึ่งข้างหนึ่งยังทำงานได้อยู่
ค่ะ
นะครับก็ยังเคยมีประวัติว่าคนในครอบครัวเดียวกันบริจาคให้กันได้
ค่ะ
นะครับแต่ตับเนี่ยมันมีอันเดียวต่อคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะ ปลูกถ่ายเปลี่ยนตับจากคนหนึ่งเป็นคนอีกคนหนึ่ง